การบอกระยะเวลา สวัสดีครับน้องๆ วันนี้เราจะมาเรียนคณิตศาสตร์สนุกๆ เกี่ยวกับการบอกระยะเวลา พร้อมเมย์และเพื่อนๆนะครับ แต่ตอนนี้พวกเขาอยู่ที่ไหนกันนะ เราตามไปดูกันเลยดีกว่าครับ
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่อง การบอกระยะเวลา โดยศึกษาจากเหตุการณ์ในชีวิตประจำวันกันค่ะ ก่อนอื่น คนไหนพอจะบอกครูได้บ้าง ว่าในชีวิตประจำวันทำอะไรบ้าง
ผมครับ
ได้เลยค่ะวิน
เหตุการณ์ในชีวิตประจำวันของวิน วินตื่นนอนเวลา 6 นาฬิกา อีก 10 นาทีต่อมาอาบน้ำ อีก 30 นาทีต่อมารับประทานอาหารเช้า และ 20 นาทีต่อมาก็เดินทางไปโรงเรียนครับ
ดีมากเลยค่ะ ต่อไปครูจะนำตัวอย่างจากวินมาอธิบาย โดยการหมุนเข็มนาฬิกาตามเวลาที่วินบอกนะคะ ก่อนอื่น ครูจะหมุนเข็มนาฬิกาไว้ที่เวลา 6 นาฬิกา ซึ่งเป็นเวลาที่วินตื่นนอน โดยเข็มสั้น ชี้ที่ตัวเลข 6 และเข็มยาว ชี้ที่ตัวเลข 12 ซึ่ง 10 นาทีต่อมา วินไปอาบน้ำนั่นคือจากเข็มยาวของนาฬิกาที่ชี้ที่ตัวเลข 12 จะหมุนไปยังตัวเลข 2 นับเป็นเวลาได้ 10 นาที ดังนั้นวินไปอาบน้ำเวลา 6:10 น.ค่ะ อีก 30 นาทีต่อมา วินรับประทานอาหารเช้า แสดงว่าจากเข็มยาวที่ชี้ที่ตัวเลข 2 จะต้องหมุนโดยนับเพิ่มอีก 30 นาที นั่นคือเราจะต้องหมุนเข็มยาวไปชี้ที่ตัวเลขอะไรคะเม ถ้าจากเข็มยาวชี้ที่ตัวเลข 2 จะต้องชี้ไปที่ตัวเลข 8 ค่ะ ถึงจะได้เวลา 30 นาที ถูกต้องค่ะ ส่วนเข็มสั้นชี้ระหว่างตัวเลข 6 กับ 7 ดังนั้นวินรับประทานอาหารเช้าเวลา 6:40 น.ค่ะ และ 20 นาทีต่อมา วินเดินทางไปโรงเรียนนั่นคือจากเข็มยาวที่ชี้ที่ตัวเลข 8 จะต้องหมุนเข็มยาวโดยที่นับเพิ่มอีก 20 นาที แสดงว่าเราจะต้องหมุนเข็มยาวไปชี้ที่ตัวเลขอะไรคะจอย หากเข็มยาวชี้ที่ตัวเลข 8 แล้วหมุนเข็มโดยนับเพิ่มอีก 20 นาที ก็ต้องชี้ไปที่ตัวเลข 12 ส่วนเข็มสั้นก็จะชี้ไปที่ตัวเลข 7 ค่ะ เก่งมากค่ะ ดังนั้นวินจะเดินทางไปโรงเรียนเวลา 7 นาฬิกาค่ะ ตอนนี้นักเรียนก็คงรู้จักการบอกระยะเวลาแล้วนะคะ ก่อนที่เราจะมาสนุกกับตัวอย่างอีกมากมายนั้น เราไปพบกับความรู้เพิ่มเติมในช่วงนี้ชี้แนะกันดีกว่าค่ะ
ช่วงนี้ชี้แนะ
สวัสดีครับน้องๆ วันนี้พี่จะมาพูดถึงเนื้อหาเกี่ยวกับการบอกระยะเวลากันครับ บนหน้าปัดนาฬิกาจะมีช่องใหญ่ 12 ช่อง ซึ่งแต่ละช่องจะเป็นเวลา 5 นาที ส่วนครึ่งหนึ่งของ 12 ช่องใหญ่ คือ 6 ช่องใหญ่ เป็นเวลา 30 นาที รวมทั้งหมดเป็นเวลา 60 นาที หรือ 1 ชั่วโมงครับ แสดงว่าใน 1 ชั่วโมงมี 60 นาที และครึ่งชั่วโมงมี 30 นาทีครับ ดังนั้นที่วินพูดว่าอีก 30 นาทีต่อมา วินไปรับประทานอาหารเช้า จะสามารถพูดได้อีกแบบว่า อีกครึ่งชั่วโมงต่อมา วินไปรับประทานอาหารเช้าครับ
เอาละค่ะ เดี๋ยวครูจะยกตัวอย่าง แล้วให้นักเรียนลองหมุนนาฬิกาเพื่อตอบเวลานะคะ ถ้าโรงเรียนของเราเลิกเวลา 15:40 น.อีก 20 นาทีต่อมา จอยกลับถึงบ้าน จอยจะกลับถึงบ้านเวลาใดคะ ตัวอย่างนี้ให้วินตอบเลยแล้วกันนะ
ครับ โรงเรียนเลิกเวลา 15:40 น.เข็มยาวจะชี้ที่ตัวเลข 8 ซึ่งเกิน 30 นาที ดังนั้นเข็มสั้นจะชี้เลยกึ่งกลางระหว่างตัวเลข 3 กับ 4 ถ้าอีก 20 นาทีต่อมา จอยกลับถึงบ้าน แสดงว่าจะต้องหมุนเข็มยาวเพิ่ม 20 นาที เข็มยาวจะชี้ที่ตัวเลข 12 ส่วนเข็มสั้นจะชี้ไปที่ตัวเลข 4 นั่นคือจอยกลับถึงบ้านเวลา 16 นาฬิกาครับ
ถูกต้องค่ะ งั้นตัวอย่างต่อไปเลยนะคะ ถ้าจอยกลับถึงบ้านเวลา 16 นาฬิกา อีกครึ่งชั่วโมงต่อมา จอยรับประทานอาหารเย็น จอยจะรับประทานอาหารเย็นเวลาเท่าไหร่คะ เมย์ช่วยครูหน่อยค่ะ ค่ะ ถ้าจอยถึงบ้านเวลา 16 นาฬิกา เข็มยาวชี้ที่ตัวเลข 12 และเข็มสั้นจะชี้ที่ตัวเลข 4 จากนั้นอีกครึ่งชั่วโมงต่อมาหรืออีก 30 นาทีต่อมานั่นเองค่ะ จะต้องหมุนเข็มยาวเพิ่ม 30 นาที เข็มยาวจะชี้ที่ตัวเลข 6 แสดงว่าจอยจะรับประทานอาหารเย็นเวลา 16:30 น.ค่ะ ต่อไปครูอยากให้นักเรียนตอบคำถามครูอีกสัก2ข้อนะคะ สมมุติว่าตอนนี้เวลา 11:45 น.แต่นักเรียนหยุดพักรับประทานอาหารเวลา 12 นาฬิกา อีกกี่นาทีจะถึงเวลาหยุดพักรับประทานอาหาร จอยช่วยหน่อยนะคะ เวลา 11:45 น.เข็มยาวชี้ที่ตัวเลข 9 และเข็มสั้นจะชี้เลยกึ่งกลางช่องระหว่างตัวเลข 11 กับ 12 ถ้าพักรับประทานอาหารเวลา 12 นาฬิกาเข็มยาวจะต้องหมุนจากที่ชี้ที่ตัวเลข 9 ไปชี้ที่ตัวเลข 12 และเข็มสั้นชี้ที่เลข 12 แสดงว่าอีก 15 นาทีจะถึงเวลารับประทานอาหารค่ะ ถูกต้องค่ะและถ้าตอนนี้เป็นเวลา 20:25 น.เมย์ต้องเข้านอนเวลา 21 นาฬิกา อีกกี่นาทีเมย์ถึงจะเข้านอน ถ้าตอนนี้เวลา 20:25 น.เข็มยาวชี้ที่ตัวเลข 5 ส่วนเข็มสั้นชี้ไม่ถึงกึ่งกลางช่องระหว่างตัวเลข 8 กับ 9 ถ้าเมย์จะต้องเข้านอนเวลา 21 นาฬิกาแสดงว่าเข็มยาวจะต้องหมุนจากชี้ที่ตัวเลข 5 ไปชี้ที่ตัวเลข 12 และเข็มสั้นชี้ที่ตัวเลข 9 แสดงว่าอีก 35 นาทีเมย์ต้องเข้านอนค่ะ เรามาฟังสรุปบทเรียนสำหรับวันนี้กันค่ะ การบอกระยะเวลานั้นทำให้เราสามารถบอกระยะเวลาที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ในชีวิตประจำวันได้ ยกตัวอย่างเช่น เมย์รับประทานอาหารเย็นเวลา 17 นาฬิกา เข็มยาวจะชี้ที่ตัวเลข 12 ส่วนเข็มสั้นจะชี้ที่ตัวเลข 5 อีก1ชั่วโมง 10 นาทีต่อมา เมย์เริ่มทำการบ้าน เข็มยาวจะชี้ที่ตัวเลข 2 และเข็มสั้นจะชี้ไม่ถึงกึ่งกลางช่องระหว่างตัวเลข 6 กับ 7 แสดงว่าเมย์เริ่มทำการบ้านเวลา 18:10 น.ค่ะ ตอนนี้เราได้เรียนรู้เรื่องการบอกระยะเวลามาพอสมควรแล้ว ถ้าอย่างนั้นเราไปทำกิจกรรมฉายเดี่ยวกันดีกว่า ไปกันเลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ วันนี้นักเรียนได้เรียนรู้และสนุกไปกับการบอกระยะเวลากันแล้วนะคะ นักเรียนก็อย่าลืมกลับไปทบทวนและทำแบบฝึกหัดเพิ่มเติมด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ